สวัสดีครับ Uncle Man นะครับ เรามาดูไพ่ Self Working Card นะครับ Self Working Card ไพ่ที่มันทำด้วยตัวของมันเองนะครับ โอเค นี่โอเค เราก็มาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค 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 อ่ะสองกอง ก็ สับกันไปเข้ามั่วเข้ากันไปเลยนะครับ อย่างนี้เลย จากนั้นเสร็จแล้วก็จะมาเอาวางไปสองกองอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ โอเค เอาแบบนี้เลย หนึ่ง ปั๊บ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 นี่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  <laughs> ลงไปอย่างนี้เลย เราก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับ โอเค เอาไว้ตรงนี้ เอาอีกหนึ่งทำไป ทำไปจนหมดนะนี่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  เอาอันนี้ออกไปเลย เอาลงไปอีก <laughs> เอาอันนี้ออกไปเลย อ้าวอันนี้ อันนี้ อันนี้ ตอนนี้มันก็เหลืออยู่สองอันเอง เมื่อกี้เราก็สลับไพ่พรึบเข้าไป แล้วก็แจกไพ่เป็นกองเป็นกองเป็นกองใช่ไหมจนมันหมดแล้วเราก็มาเหลืออยู่แค่นี้นะครับ มันก็เป็นอย่างนี้เลย มันเป็นของมันเองนะครับ เห็นไหมแล้วตัวนี้นะ นี่ เป็นสีดำหมดเลย อันนี้เป็นสีแดงเห็นไหม โอเค เขาทำได้ยังไงใช่ไหมโอเคนะครับ เราก็ เอา อันนี้มา จะเป็นเอสสีแดงแจ็คสีแดงคิงสีแดงอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นจะเอาสีดำเนี่ย15ใบ15ใบนะครับ15ใบรวมทั้งหมดเป็น17ใบก็คือเอาไว้ตรงนี้เอาไว้อย่างนี้นะ แต่ถ้าเสร็จแล้วเวลาเรามาทำอย่างนี้ เราตัดมาประมาณสักไม่มานี่เกินครึ่งนะครับ ที่เหลืออยู่นี้ไม่ถึงครึ่งนะครับเราก็มาทำอย่างนี้นี่นี่ นี่นี่โอเคแต่ถ้าเสร็จแล้วก็ปรึบเข้าไปกันก็อันนี้มันยังอยู่นะครับ อันนี้มันยังอยู่ก็คือความหมายมันก็คือว่า เราจะเอามาทำยังไงก็ได้ เนี่ยเรา รวบส่วนเข้ามาปั๊บเนี่ย ตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็เหมือนกับเรากรีดนั่นแหละโอเคกรีดก็คือเอาตัวนี้ไว้จากนั้นเสร็จเราก็บอกว่าเรามาทำอย่างนี้ ทำเป็นสองกอง แกล้งทำบอกว่าเป็นสองกองนะครับแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ อันนี้เราอย่างนี้แล้วตัวนี้ก็คือควีนเอามาอยู่นี้ใช่ไหม พอนี้ตอนเราลงนี้ปั้งนี้นะอย่างนี้ นะครับมันจะ ตัวสุดท้ายมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดีเลยดูนะนี่นี่ ตัวแรกกับตัวสุดท้ายมันจะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่คือ queen เห็นไหมอันตัวนี้ไม่เอาเอาไว้ตรงนี้เลยโอเค ตัวนี้ก็ทำอีกเหมือนเดิม ใช่ไหม เอ๊บนี่อันนี้ก็สองอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วโอเค อันนี้ก็ queen นะนี่มันก็จะลงไปอันนี้ อันนี้ก็ queen เห็นไหม ปั๊บ อันนี้ก็ queen อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ลง queen นี่ เราก็มาบอกว่านี่เราเมื่อกี้เราต้องแจกทั้งเลยมันต่างกันอยู่นะแต่ว่า มัน กลายมาเป็นคู่ queen แต่ที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นคือว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสีดำหมดเลย มีแต่ queen นี้เท่านั้นที่เป็นสีแดงโอเคนี่คือวิธีทำนะโอเค